ทั่วโลกยอมรับ สื่อนอกเปิดชื่อ สิบ อันดับ นักมวยสากล ดีที่สุดตลอดกาลของไทย วงการกำปั้นของเมืองไทยถือว่ามีบทบาทสำคัญในเวทีโลกมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปี โดยมีนักมวยที่สามารถครองแชมป์โลกได้มากถึง ห้าสิบ ราย แชมป์โลกในสถาบันหลักสี่องค์กร ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีกำปั้นอีกหลายรายที่คว้าแชมป์โลกในสถาบันอื่นๆอีกมากถึง ยี่สิบสอง คนรวมถึงเดินทางไปโชว์ฝีมือการชกให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาชาวโลกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด BoxRec BoxRec เว็บไซต์มวยชื่อดังได้จัดอันดับ สิบ นักมวยชาวไทยที่ดีที่สุดตลอดกาลซึ่งเบอร์หนึ่งที่ได้รับการยอมรับก็คือซ้ายทะลวงไส้ เขาทรายแกแล็กซี่ที่สร้างสถิติป้องกันแชมป์โลกไว้ได้ถึง สิบเก้า สมัย ด้วยการน็อกคู่ชกถึง สิบหก ราย แถมครองเข็มขัดแชมป์ยาวนานถึง เจ็ด ปีเต็ม ขณะที่อันดับสองเป็นทางด้านพงศักดิ์เล็กวันจงคำกำปั้นแชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นฟลายเวทที่ทำสถิติป้องกันเข็มขัดไว้ได้นานถึง สิบเจ็ด ไฟต์เลยทีเดียวส่วนอันดับสามคือ พยัคฆ์หน้าขรึม วีรพลสหพรหมที่ป้องกันแชมป์โลกไว้ได้ถึง สิบสี่ ไฟต์ซึ่งจากทั้ง สิบ อันดับมีเพียงกำปั้นเพียงรายเดียวที่แม้จะไม่ได้ครองแชมป์โลกสี่สถาบันหลักแต่ก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกในเรื่องของฝีมือก็คือ บักจ่อย แซมซั่นกระทิงแดงยิมแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของสหพันธ์มวยโลก ดับเบิลยู บี เอฟ เจ้าของสถิติชนะรวด สี่สิบสาม ไฟต์ชนะน็อก สามสิบหก ครั้ง และป้องกันแชมป์ไว้ได้ถึง สามสิบแปด ครั้ง สิบ นักมวยชาวไทยดีสุดตลอดกาลจากการจัดอันดับของ BoxRec หนึ่ง เขาทรายแกแล็กซี่แชมป์สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท สอง พงศักดิ์เล็กวันจงคำ แชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นฟลายเวท สาม วีรพลสหพรหม แชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นแบนตัมเวท และแชมป์สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นแบนตัมเวท สี่ แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ แชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ไลท์เวท ห้า ศรีสะเกษสอ รุ่งวิสัย แชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หก เวนิสบริษัท ขอ สอ แชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นแบนตัมเวท เจ็ด พูนสวัสดิ์กระทิงแดงยิม แชมป์สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท แปด ชาติชายเชี่ยวน้อย แชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นฟลายเวท และแชมป์สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นฟลายเวท เก้า สดจิตรดา แชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นฟลายเวท สิบ แซมซั่นกระทิงแดงยิม แชมป์สหพันธ์มวยโลก ดับเบิลยู บี เอฟ รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท